การมาบอกว่าห้ามสัมภาษณ์ผู้สมัครนะ ห้ามรายงานเรื่องนี้ ห้ามพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้ นั่นคือการปิดกั้นการแทรกแซงอย่างร้ายแรง เราไม่สามารถบอกได้ว่าคนที่ดีเด่นดังนั้นน่ะเขาจะไปทำอะไรเพื่อเราได้ อันนี้แหละค่ะมันถูกตัดตอน งานที่รออยู่ข้างหน้าเรื่องของประชามติแก้รัฐธรรมนูญมันต้องอาศัยมือของสวผู้สมัครกันเอง คุณก็ต้องรู้ไม่งั้นคุณจะเลือกใครไปล่ะ ก็มันคือการฮั้วโดยรัฐธรรมนูญหรือโดยระเบียบของกกต.เองหรือเปล่า ถ้ากกต.ไม่มีการแก้ไขระเบียบนะคะแล้วก็ไม่ได้มีการชี้แจงแจ้งกับสื่อมวลชนเมื่อวันจันทร์นะคะ เราเช่นหรือว่าสื่ออาจจะเป็นโจทย์ยื่นฟ้องกกต.เป็นจำเลย อีกคดีหนึ่งก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่าเราก็มาตั้งคำถามกันและแล้วจะทำอะไรได้บ้าง จนกระทั่งทางทีมผู้สมัครเขาไปยื่นฟ้องศาลปกครองก็เราดูว่าโอเคมันยังไง แล้วก็กำลังมีการพูดคุยกันกับในกลุ่มสื่อกับฝ่ายกฎหมายว่าสุดท้ายแล้วเหมือนเราจะต้องใช้วิธีการแบบที่เราเคยยื่นฟ้องพลเอกประยุทธ์ในสมัยพรกฉุกเฉินนะคะที่ออกประกาศมาและทำให้จะมีการปิดกั้นเรื่องของการโพสต์เฟซโพสต์อะไร ซึ่งนี่คือแล้วตอนนั้นศาลก็พิจารณาว่าไม่ได้ รวมถึงการที่จะมาปิดกั้นสื่อตามรัฐธรรมนูญมาตรา 35 ของนะคะในรัฐธรรมนูญ 60 นี่แหละค่ะหรือรัฐธรรมนูญทุกฉบับก็พูดถึงเรื่องของเสรีภาพของสื่อของประชาชนแล้วก็เสรีภาพสื่อมวลชนนะคะมันจะมีคำง่ายๆอยู่แล้วว่าเสรีภาพสื่อคือเสรีภาพประชาชน แล้วทีเนี้ยถ้าสื่อไม่สามารถที่จะรายงานข่าวเรื่องของการเลือกกกต.แม้ว่ามันคือเลือกไม่ใช่การเลือกตั้งก็ตามนะคะแล้วประชาชน จะได้รับข่าวสารยังไง นั่นคือการปิดกั้นเสรีภาพประชาชน จากการปิดกั้นเสรีภาพสื่อ คือเบสิกง่ายๆเลยในการทำงาน เราสื่อทำตามวิชาชีพใช่ไหมคะรายงานข่าวข้อเท็จจริง แล้วก็มีสิทธิ์ในการที่จะนำเสนออะไรต่างๆได้ แต่การมาบอกว่าห้ามสัมภาษณ์ผู้สมัครนะ ห้ามรายงานเรื่องนี้ ห้ามพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้ คือนั่นคือการ แทรกแซงการปิดกั้นอย่างเห็นได้ชัดอ่ะนะคะแล้วมันคือแค่ระเบียบของกกต.มันไม่ใช่ กฎหมายหรืออะไรจริงๆ นั่นคือการปิดกั้นการแทรกแซงอย่างร้ายแรง เพราะว่าในการทำงานอ่ะในข่าวอ่ะกองบก.อ่ะจริงๆมาสั่งอะไรนักข่าวก็ยังไม่ได้เลยนะ <laughs> อาจจะคนอื่นไม่รู้แต่ว่าสั่งฐปณีย์นี่ก็ยากนิดนึงแต่ว่า นั่นคือหลักการพื้นฐานของการทำงานของเรา เรามีกองบรรณาธิการโอเคใช่ค่ะ ในการว่าจะต้องทำอะไรยังไงได้บ้างในการนำเสนอข่าว แต่สิทธิเสรีภาพของสื่อมันชัดเจนอยู่แล้วว่าเรารายงานข่าวภายใต้พื้นฐานของข้อเท็จจริง และสิ่งที่มันเกิดขึ้น พอกกต.บอกว่าห้ามผู้สมัครห้ามสัมภาษณ์สื่อหรือว่าสื่อก็สัมภาษณ์ไม่ได้อะแล้ว การที่เราจะทำข่าวการเลือกสวถ้าไม่สัมภาษณ์ผู้สมัครแล้วมันจะได้อะไรโอเค ตอนนี้มีการแก้ไขระเบียบแล้วนะคะกกต.ยืนยันว่าสื่อรายงานข่าวการเลือกสวได้ตามวิชาชีพและข้อเท็จจริงไปรายงานได้เลยวันเลือกสมัครได้ทุกที่ทุกเขตบอกได้คนนี้นะคะเป็นผู้สมัครหมายเลขนี้แต่เวลาคุณสัมภาษณ์คุณบอกให้เขาพูดที่จะ แนะนำตัว หรือพูดเพื่อที่จะเชิญชวนว่าเลือกดิฉันนะคะฐปณีย์ ผู้สมัครหมายเลขนี้อยู่กลุ่มนี้นะคะเพื่อเป็นสวคุณจะเอาอันเนี้ยออกอากาศไม่ได้นะ ทั้งสื่อผู้สมัครจะโดนนะเพราะผู้สมัครจะทำผิดระเบียบการแนะนำตัวคือมันก็ย้อนกลับไปที่เดิมอะว่าสุดท้ายเขาบอกสัมภาษณ์ได้นะรายงานได้นะแต่ถ้าคุณสัมภาษณ์คนนี้อาจารย์แล้วอาจารย์พูดว่าผมเลือกผมนะคะก็ไม่ได้มันก็คือการปิดปากไหมคือพูดไม่ได้คือมันก็ผิดย้อนไปตั้งแต่ระเบียบของการแนะนำตัวแล้วล่ะว่าคุณก็ไม่ได้ให้สิทธิ์ ผู้สมัคร เขาได้ บอกว่าเขาควรทำไมถึงเลือกเขาเพราะว่ามันเป็นการเลือกกันเองมันก็ย้อนไปกับที่รัฐธรรมนูญเขามันก็วงเป็นเขาวงกตอยู่อย่างเงี้ยซึ่งส่วนตัวนะคะ ก็รู้สึกอึดอัด กับ กฎระเบียบที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ยืนยันว่านั่นคือไม่ใช่เสรีภาพของสื่อที่แท้จริงเลยมันก็คือการแทรกแซงการปิดปากอย่างหนึ่งแหละจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่แต่เป็นเพราะอย่างที่อาจารย์ว่ามันคือครั้งแรกในโลก <laughs> ในการเลือกสวมาแบบนี้และมีกฎระเบียบแบบนี้เราอาจจะไม่ได้เคยชินแล้วก็ ในการชี้แจงของกกต.ล่าสุดนะคะก็กกต.ก็โอเค เดี๋ยวนี้มันไม่มีเฉพาะแบบรายการโทรทัศน์หรือในออนไลน์นะคะหรือการรายงานข่าวทั่วๆไปมันสมมติว่ารายการทอล์กก็มีการถามเหมือนกันว่ารายการทอล์กเนี่ยจะทำได้แค่ไหนทำได้ไหมกกต.บอกว่าทำได้แต่ คุณจะเชิญผู้สมัครมาให้พูดแสดงวิสัยทัศน์ไม่ได้นะ ก็ทุกคนก็นั่งอึ้งอ้าว จะเชิญแต่นักวิชาการมาพูดก็มันก็เป็นแค่เรื่องของการรายงานแต่มันก็ดีกว่าที่จะทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมคะแต่ทั้งหลายทั้งปวงก็ย้อนกลับมาที่เดิมว่ามันไม่ควรที่จะมีกฎระเบียบหรือข้อห้ามแบบนี้สำหรับสื่อเพราะสื่อควรจะมีหน้าที่ในการรายงานได้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันคือการปิดกั้นและการแทรกแซง ทีนี้ถ้าถามย้อนกลับมาว่า เมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วสื่อจะทำอย่างไรทุกคนก็มาถาม ยามจะทำยังไงพี่ยามจะทำยังไง ก็ตอบไปเลยว่าก็ไม่ต้องทำอะไรก็ทำตามหน้าที่ก็รายงานไปสำหรับพี่ เราก็รู้สึกว่าเราก็ทำไปตามข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นณเวลานั้นถ้าจะต้องพูดต้องถามต้องซักอะไรผู้สมัครก็ทำไปค่ะ ก็ทำไปค่ะแล้วก็บอกเอาแล้วเขาจะผิดไหมหรืออะไรแบบไหม ก็ทำไปค่ะ <laughs> คือเราก็ไม่รู้ย้อนกลับมาได้นะคะว่าสุดท้ายมันจะเกิดการฟ้องร้องหรืออะไรก็ให้มันรู้ว่ามันจะมีการฟ้องร้องก็ให้มันเกิดเป็นกรณีไปสำหรับพี่นะคะหรืออะไรแค่ไหนเพราะเรารู้สึกว่ากฎระเบียบบางอย่างอะค่ะมันต้องมีบททดสอบนะ ว่าการทำแบบนี้มันจะเกิดผลอะไรขึ้นกับสังคมแต่ว่าณเวลานี้เราก็เชื่อว่าจริงๆแล้วสื่อก็ไม่ได้แบบจะทำอะไรที่มัน ร้ายแรงรุนแรงแต่คำว่าประชาธิปไตยคำว่าการที่สวจะต้องไปเป็นผู้ที่ทำหน้าที่แทนเรานะคะในรัฐสภาไปใช้อำนาจแทนประชาชนเขาก็ควรที่จะการที่จะเลือกสวแม้ว่าจะระบบเลือกกันเองแต่ประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะรับรู้ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะรู้ว่าใครล่ะจะไปทำหน้าที่แทนเราคนนี้เขาเป็นใครมาจากไหนเขามีความสามารถในด้านไหนทุกอย่างมันคือหลักการขั้นพื้นฐานของสิทธิเสรีภาพของประชาชนตามรัฐธรรมนูญนะถ้าย้อนกลับไปมันก็ต้องไปนึกถึงบนพื้นฐานของตรงนี้ซึ่งมันผิดฝาผิดตัวมาตั้งแต่แรกแล้วสำหรับการเลือกสวในครั้งนี้สำหรับพี่ก็รู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศที่ยังคงอึดอัดแล้วก็เป็นบรรยากาศที่ไม่ได้ส่งเสริมการใช้สิทธิเสรีภาพสื่อเลยนะคะแล้วก็มันเป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนอย่างเห็นได้ชัดค่ะ จริง ง่ายๆเลยค่ะเหมือนอย่างที่บอก พอมีอะไรต่างๆข้อห้ามอะไรมากมายมันก็เป็นบรรยากาศที่อึดอัดคนก็จะเกรงจะกลัวไปหมดแต่สิ่งที่ เวลาเราจะทำงานอะไรแบบนี้ค่ะเราก็ต้องมีหลักก่อน อย่างที่อาจารย์บอกว่า ในรัฐธรรมนูญหรืออะไรที่หรือระเบียบกกต.ว่าให้ ผู้สมัครสวไม่อยากให้ถ้าให้ออกสื่อสัมภาษณ์เนี่ยมันจะต้องเลือกคนที่เด่นๆดังๆสื่อคนนั้นเกิดการเสียเปรียบไม่เป็นธรรม ซึ่งจริงอันนี้มันก็เหมือนหลักการในการเลือกตั้งสสเลยค่ะอาจารย์เราไม่มีทางที่จะสัมภาษณ์ผู้สมัครสสเขตทุกจังหวัดทุกเขตหมื่นคนออกสื่อได้ทั้งหมดเราไม่สามารถเอารายชื่อ ปาร์ตี้ลิสต์100 คนออกสื่อได้ทั้งหมดมันไม่มีอะไรเลยที่สามารถจะทำได้อย่างเป็นธรรมและเท่าเทียมในการเลือกตั้งไม่ว่าจะในระบบไหนหรือแบบไหน ดังนั้น การทำหน้าที่สื่อนี่แหละค่ะที่จะช่วยสร้างความเป็นธรรมในการเลือกตั้งโดยเฉพาะปัจจุบันสื่อมันมีหลากหลายมาก บริบทของสื่อในปัจจุบันเปลี่ยนไปมากมันไม่ใช่เหลือแค่ทีวีหรือหนังสือพิมพ์ที่อยู่ไม่กี่ช่องหรือหนังสือพิมพ์ไม่กี่แห่งแบบสมัยก่อนเรามีโซเชียลมีเดียทุกคนก็มีสื่อของตัวเองที่มันมีความหลากหลาย เราจะรู้ว่า สื่อจะรู้เองว่าการที่คุณจะ รายงานข่าวเรื่องของการเลือกสวในวันเลือกสวเราจะสามารถที่จะรายงานเพื่อจะบอกประชาชนได้ว่ามีใครบ้างดีเด่นดังอย่างที่อาจารย์บอก3อย่างที่เขาอยากได้เนี่ยมาสมัครสวเรามีสิทธิ์ที่จะบอกให้ประชาชนรู้ว่าคนที่ดีเด่นดังที่ว่านั้นเป็นใครมาสมัครที่ไหนอย่างไรแต่เราไม่สามารถบอกได้ว่าคนที่ดีเด่นดังนั้นน่ะเขาจะไปทำอะไรเพื่อเราได้อันนี้แหละค่ะมันถูกตัดตอนในสิ่งที่ประชาชนควรจะรู้ดังนั้นสื่อจะทำหน้าที่อย่างไร ในเมื่อมันเป็นแบบนี้ มันจะคือมันเพราะว่าโทษมันจะย้อนกลับไปที่ผู้สมัครอีกอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ข้อเสนอที่อาจารย์ศรีพันธ์บอกว่าในระดับประเทศเป็นได้ไหมที่กกต.จะจัด พื้นที่หรือให้ประชาชนควรที่ผู้สมัครควรสามารถพูดว่าคุณมี วิสัยทัศน์อย่างไรหรือคุณจะไปทำอะไรบ้างเพราะว่าสวมันมีหน้าที่สำคัญงานที่รออยู่ข้างหน้าเรื่องของประชามติแก้รัฐธรรมนูญมันต้องอาศัยมือของสวเสียงของสว200คนที่ไปทำเรื่องนี้เพื่อประชาชนดังนั้น เราก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะรู้ว่าคนที่จะไปทำหน้าที่ตรงนั้นนะคะเขาจะไปทำอะไรผู้สมัครกันเองคุณก็ต้องรู้ไม่งั้นคุณจะเลือกใครไปล่ะก็มันคือการฮั้วโดยรัฐธรรมนูญหรือโดยระเบียบของกกต.เองหรือเปล่าในที่สุดอาจารย์เพราะ ผู้ที่จะไปเลือกยังไม่มีโอกาสที่จะรู้ว่าคุณคิดอย่างไรคุณจะแก้รัฐธรรมนูญไหมคุณเรื่องประชามติแล้วคุณจะเลือกกันไปแล้วได้คนที่ไม่ได้แบบอย่างเงี้ยมันก็ดูยังไงอะดูไม่มีทางรู้เลยว่าแล้วสวที่อาจจะดูหน้าตาดีกว่าแน่นอนแหละเพราะว่าเอาจริงๆเลยถ้าให้ พูดถึงว่าไม่มีข้อห้ามอะไรต่างๆของผู้สมัครในการแนะนำตัวหรือข้อห้ามเรื่องสื่อนะอาจารย์ยังก็มองว่าครั้งนี้มันเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมเมื่อวันก่อนคุยไปเจอผู้สมัครที่คนที่ไปรับใบสมัครอ่ะก็เป็นชาวบ้านแล้วก็เป็นคนนึงก็เป็นอบต.เขาบอกก็ส่วนหนึ่งอ่ะมันก็มีเรื่องดีที่คนอย่างเขาที่ไม่ได้มีคุณวุฒิไม่ได้มีแบบ การศึกษาแบบหรืออะไรหรือแบบเนี้ยเขามีสิทธิ์ที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการเลือกได้มันก็ยังมีข้อดีอยู่แต่ ในความมี รูปแบบหรือข้อกำหนดเหล่านี้ค่ะมันก็เลยทำให้การเลือกสวที่ควรที่จะได้สวที่หน้าตาดีกว่าเดิมมากๆเนี่ยมันก็อาจจะยังหน้าตา ดีขึ้นมานิดนึงก็ได้นะคะอาจารย์แล้วก็สุดท้ายคือเราเองก็ยังคงคาดหวังนะคะให้มีการเปิดกว้างนะสำหรับการที่ประชาชนจะเข้าไปมี ส่วนร่วมกับการเลือกสวในครั้งนี้แม้ว่าเราไม่ได้ใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งแต่ขอแค่เราได้รับรู้ว่าคนที่จะไปเลือกกันเองนั้นเนี่ยเขามีจุดยืนมีวิสัยทัศน์มีจะไปทำอะไรในการเป็นสวที่จะไปทำหน้าที่แทนประชาชน การที่กกต.บอกให้ใช้สื่อให้ใช้วิชาชีพแล้วก็ข้อเท็จจริงนั่นแหละค่ะเราก็ใช้ตามแบบที่เราเคยทำมานั่นแหละเหมือนเราทำตอนเลือกตั้งสส เราก็ดูตามประเด็นเราก็สามารถที่จะเลือกที่จะพูดถึงผู้สมัครในประเภทต่างๆอะไรได้เราทำหน้าที่ของเราได้อย่างเต็มที่แล้วก็สองก็คือว่า เราอย่าไปเกรง กับข้อห้ามอะไรซะมากมายคำอะไรเขาว่าอารยะขัดขืนของผู้สมัครเนี่ยมันอาจจะมาใช้ได้กับสื่อในการทำงานในครั้งนี้ก็ได้นะคะอันนี้จริงๆด้วยความเคารพอย่างกกต.เราก็เห็นใจเขาวันนั้นที่แถลงท่านเลขาแสวงก็บอกทุกท่านมาว่ากกต.มาอะไรว่ากกต.ได้เขาน้อมรับแต่รู้ไหมทั้งหมดมันมาจากรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญมันบอกกำหนดว่าให้มันเลือกสวแบบนี้กกต.ก็ต้องมาจัดตามรัฐธรรมนูญกกต.จะจัดแบบอื่นไม่ได้นะคะแต่ตรงอำนาจในการอำนาจเดียวของกกต.นะคะกกต.บอกอำนาจเดียวคือการออกระเบียบนี่แหละแต่ระเบียบของกกต.นี่แหละที่มันมีปัญหาดังนั้นถ้าเป็นไปได้นะคะการที่เขาเปิดรับมาแล้วส่วนหนึ่งในการแก้ไขครั้งแรกแล้วก็โอเคค่ะมันเป็นเรื่องที่ดีเป็นนิมิตหมายที่ดีก็หวังว่าเสียงสะท้อนนะคะจากประชาชนอย่างพวกเราแล้วก็ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นจากการเลือกระดับอำเภอถ้าเป็นไปได้แล้ว มีการสะท้อนสภาพปัญหาขึ้นไปเยอะๆกกต.รับฟังเสียงพร้อมที่นำไปแก้ไขมันอาจจะปรับไปสู่ การจัดการที่ดีขึ้นในระดับจังหวัดและระดับอำเภอเพื่อให้การเลือกสวที่มีครั้งแรกในประวัติศาสตร์นี้นะคะ มีความหวังมากขึ้นแล้วกันเนาะก็เราก็คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ